ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราวันนี้กลับมาใหม่เช่นเคยครับกับการรับของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่เราพามารับกันผมบอกเลยว่ามันง่ายมากๆนะครับผมมีด้วยกัน2อย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยจะเป็น Blue Crown of Calibration นะครับผมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยจะเป็น Obsidian Helmet นะครับผม Blue Crown of Calibration นะครับอันนี้แจกด้วยกันทั้งหมด 20,000 ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่ออกเลยสักชิ้นนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งจะแจกด้วยกันทั้งหมด 8,000 ชิ้นนะครับก็เหมือนกันครับตอนนี้ยังไม่ออกเลยนะครับชิ้นเดียวนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Punch Simulator นะครับหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านบนเลยนะครับผมที่เขาจะเขียนว่า Free Limited UGC อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของมงกุฎสีฟ้านี่กันนะครับซึ่ง Blue Calibrate นี้นะครับผมบอกเลยว่าแค่ on เวลาครบ 4 ชั่วโมงก็รับกันไปเลยนะครับผมฟรีๆนะครับ4ชั่วโมงนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เนี่ยก็รีบเข้ามา on เวลากันนะครับผมแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับส่วนอย่างที่2นะครับจะเป็น Obsidian Helmet นะครับผมซึ่งของชิ้นนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับเพื่อนๆต้องชนะ buff ดูบอส1ตัวนะครับแล้วก็ quest ที่ 2เขาให้เพื่อนๆฆ่า Toy Boss อีก 1 ตัวนะครับส่วนอย่างสุดท้ายนะครับให้เพื่อนๆเล่นออนไลน์ครบ 2 ชั่วโมงนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่รับผ่านแล้วก็สามารถเข้ามากดรับได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าผมน่าจะเอาแค่มงกุฎสีฟ้านี้นะครับเพราะมันทำง่ายมากๆนะครับผมแค่ผมมายืน on เวลาเนี่ยให้ครบ 4 ชั่วโมงผมก็รับเลยนะครับผมมีเพื่อนก็อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะครับเพราะของชิ้นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าทำง่ายจริงๆครับแค่ on เวลาเพื่อนๆมา on ไว้แล้วเพื่อนๆไปนอนเลยก็ได้ครับผม เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการรับของ UGC ฟรีง่ายๆนะครับ2ชิ้นนี้นะให้เพื่อนๆรีบเข้ามารับกันเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าลืมรีบเข้ามาทำนะครับแค่ on เวลา4ชั่วโมงเท่านั้นนะ